ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปา TWS นะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมของ Garena Free Fire นะครับผมนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเป็นในเกมของ Garena Free Fire กับผมนะครับเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวนะครับผมในส่วนของกิจกรรมใหม่นะ ที่ได้เข้ามานะครับผมก็ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลยนะครับผมสำหรับกิจกรรมแรกที่ผมจะมารีวิวนะครับผมนั่นก็คือกิจกรรมนี้นะครับผมเติมปรับรับ skin ปืนทันทีเลยนะครับผมนี่ครับเร็วแรงทะลุเกราะนั่นเองนะครับผมก็ สำหรับ skin ปืนนี้นะครับผมก็ เป็นของ skin ปืนนี้แหละนะครับพาราเฟลเนาะถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมนี่ครับเป็นของ skin ปืนนี้นะครับซึ่งจะมีค่า status คืออาการในการยิงหนึ่งนะครับเจาะเกราะหนึ่งนะครับผมกับว่าจะลดนะครับผมในส่วนของความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ในที่นี้หมายถึงยังไงครับหมายถึงว่าเวลาเราจับปืนแล้วนะครับแล้วเราเคลื่อนที่นะครับ เราก็จะเคลื่อนที่ช้าลงนั่นเองนะครับผมมากับเมื่อเราเก็บปืนแล้วนะครับเอาไว้สะพายหลังนะเราก็เดินนะครับความเร็วก็อยู่ในเกณฑ์ที่ ปกตินะครับนะครับแต่พอเราจับปืนนี้ปุ๊บที่ใส่ skin ปืนนี้เข้าไปนะครับก็จะทำให้เคลื่อนที่ช้าลงเนาะแต่ว่าก็จะได้ประโยชน์คือได้อาการในการยิงหนึ่งคือจะยิงเร็วขึ้นนะครับผมแล้วก็สามารถยิงทะลุเกราะได้ด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากได้รับ skin ปืนนี้นะครับผม skin ปืนนี้แจกฟรีนะครับเพียงแค่เรานะครับผมเข้ามาทำการเติมเกมนะครับผมไม่ครบ 499 diamond นะครับผมนะครับอย่างที่เห็นเลยนะครับเติมเกมไม่ครบ 499 diamond นะครับผมค่าคิดเป็นเงินนะครับผม 499 diamond คิดเป็นเงินก็ประมาณ 100 กว่าบาทนะครับ ไม่ถึง 200 บาทนะครับนี่ครับก็สามารถรับ skin ปืนนี้ฟรีๆได้เลยนะครับแต่เพชรเราก็ยังได้เหมือนเดิมนะอันนี้เป็นรางวัลพิเศษนะครับผมที่เราจะได้รับนะครับผมจากการเติมเกมนะครับแต่เพชรเราสมมุติเราเติมไป500เพชรนะครับเราก็อยากได้รับ500เพชรเหมือนเดิมครับแต่เราอยากได้รับไอเทมพิเศษ skin ปืนนี้เข้ามาด้วยนะครับนี่สวยมาก เห็นไหมครับ ปีศาจแห่งสงครามนะครับผมนี่ครับ skin ปืนสวยมากนี่สวยจริงๆเลยนะครับก็ใครที่อยากได้นะครับผมก็ เข้ามานะครับผมมาทำการเติมเกมนะครับ499 diamond นะครับอย่างที่คุณเห็นเลยนะครับ499 diamond คุณก็สามารถรับได้นะครับ ในส่วนของ skin ปืนนี้นะครับ สำหรับระยะเวลากิจกรรมก็ตั้งแต่วันที่2นะครับไปจนถึงวันที่5นะครับผมระยะเวลากิจกรรมประมาณ3วันนะครับ2ขอไปหมดระยะเวลากิจกรรมประมาณ4วันนะครับวันที่2วันที่3วันที่4แล้วก็วันที่5นะครับผมซึ่งวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับผมขอกิจกรรมนี้นะครับเติมปั๊บรับ skin นะนี่ครับ499 diamond นะครับผมถ้าเราคิดเป็นหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาคำนวณดูคร่าวๆแล้วกัน นะครับ ก็ประมาณ190 บาทนะครับ ประมาณ190 บาท นะครับที่ให้คุณนะครับมาเติมเกมนะครับ190 บาท เห็นไหมครับนี่ ก็สามารถที่จะเข้ามาเติมได้นะครับ โอเคครับผมก็จบไปแล้ว1กิจกรรมนะครับผมเติมปั๊บรับ skin นะครับจบไปแล้วกิจกรรมแรกนะครับสำหรับกิจกรรมที่2นะครับผมที่ผมจะเข้ามาฝากนะครับในคลิปนี้นะครับผมก็คือกิจกรรมนี้ครับผม นะขอไปกิจกรรมนี้แล้วกันนะครับเป็นกิจกรรมของอะไรดี อันนี้แล้วกันนะครับรวมกล่องคนละชนนะครับผม ปิดฉากปฏิบัติการเกาะสวรรค์แล้วกันนะครับผมมาเอากิจกรรมนี้แล้วกันนะครับนี่เอาเข้าผิดครับยังไม่ใช่นะครับนี่เราจะมาฝากกิจกรรมนี้กัน นะครับก็ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมก็คืออันนี้นั่นเองนะครับเป็นกล่องค่าหาสุดรวยนะครับผมซึ่ง ภายในนี้นะครับผมก็จะมีเป็นกล่องนะครับผมของพวกคอลโซนของปล้นโลกนะครับผมเข้ามาเยอะมากๆนะครับ กล่องคอลโซนของปล้นโลกที่เข้ามารอบนี้นะครับผมก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ skin รถกระบะนะครับ ในส่วนของ skin airboard นะครับนี่ ในส่วนของ skin กระค้านะครับผมนี่ครับ skin กระค้าของคอลโซนของปล้นโลกเนาะ skin ของปืนนะครับผม P90 นะครับนี่นะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของ skin สัตว์เลี้ยงนะครับผมคอลชนนะครับผมนี่ครับเป็นของนาคน้อยนะ รวมไปถึงนะครับผมยังมีนะครับผมในส่วนของค่าด้วยนะครับค่าพร้อมเปย์นะครับค่านี้ นี่ค่าพร้อมเปย์นะครับดูใหม่ได้ครับ ค่านี้สวยมากนะดูนะครับเปย์หนึ่งเพียบเลยครับนี้นะครับแล้วก็ยังมีนะครับผมในส่วนของ skin กระเป๋านะครับนี่ครับ skin กระเป๋าเป้นะครับแล้วก็จบท้ายด้วยนะครับผมนี่ครับค่าสุดรวยนั่นเองนะครับค่านี้เลยนี้โอ้สุดยอดมากเลยนะครับมีเยอะมากนะครับผมก็ ในส่วนของโคเคนนะครับผมก็คือโคเคนเดียวกันเลยนะครับคือโคเคนนะครับผมขอเหรียญคอลโซนนั่นเองนะครับก็คือว่าโคเคนนะครับผมเราสามารถนำไปแลก item ได้นะสำหรับใครที่สุ่มแล้วได้รับโคเคนนะครับผมคุณก็สามารถที่จะไปแลก item ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ skin กระบะนะครับหรือว่า skin ไอบอลนะครับ skin กระค้านะ skin P90 นะครับ skin หน้าน้อยนะครับ skin ค่านะครับพร้อมเปย์นะครับ skin กระเป๋าเป้คอลโซนแล้วก็ ก่อนสุดรวยนะครับ คุณสามารถที่จะไปได้นะ เห็นไหมครับนี่นะครับ โดยรวมก็ถือว่าน่าสนใจแล้วก็ดีมากๆเห็นไหมครับมีอยู่8อย่างด้วยกันนะที่เข้ามานะครับนี่ครับสามารถไปแลกได้นะครับผมในหน้ากิจกรรมนะครับคือให้ครูคลิกเข้าที่ปฏิทินนะครับและคลิกคำว่ากิจกรรมนะครับผมเลื่อนลงมาครับผมนี่ครับ เลื่อนลงมานะครับ คุณก็หาเลยนะครับว่าอันไหนก็คือในส่วนของคอร์โซนของปล้นโลดเนาะ คุณก็ดูได้เลยนะครับ นี่สักครู่นะครับ มันเยอะมากกิจกรรมมีเยอะมากนะครับ นี่ยังไม่ใช่นะครับคอร์โซนของปล้นโลดหายไปไหนแล้วเนี่ย การไม่สามารถแลกได้นะในหน้านี้นะครับ ใช่ไหม นี่แน่เลยไม่ใช่นะครับ หายไปเลยครับ อยู่ในหน้านี้หรือเปล่าคอร์โซนของปล้นโลดเนี่ย นี่ น่าจะใช่นะ นี่นะครับรวมกล่องโคลโซนของปล้นโลดนะครับผมก็แต่ละอย่างนะครับผมก็จะใช้โทเค็นในการแลกที่ไม่เข้ากันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของค่านี้นะครับ จะใช้ 40 โทเค็นนะครับ ค่านี้นะขอไปผมกระเป๋า skin กระเป๋า skin นี้นะครับ ใช้ 30 โทเค็นในการแลกนะครับ skin ปืนนะครับผม P90 นะครับ ใช้ 120 โทเค็นในการแลกนะครับ ค่านี้นะครับผมใช้ 40 โทเค็นในการแลกนะครับนี่นะครับ skin หน้าน้อยนะครับผมใช้แค่ 15 โทเค็นในการแลก skin กระคาใช้ 50 โทเค็นในการแลกนะครับ skin airboard นะครับผมใช้ 20 โทเค็นในการแลกแล้วก็ skin รถกระบะ skin นี้นะครับผมจะใช้ 80 โทเค็นในการแลกนะครับ ก็สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะได้นะครับผมก็สามารถที่จะเข้ามาสุ่มได้นะ มีอยู่ 8 กล่องด้วยกันที่คุณสามารถสุ่มได้เลยนะครับนี่ ผมอยากได้ skin ปืน P90 นะ skin มันสวยนะ อยากได้นะครับไม่รู้ว่าจะ ออกหรือเปล่านะ ผมจะสุ่มแบบคร่าวๆไปแล้วกันนะ ใช้คูปองส่วนลดช่วยหน่อยแล้วกันนะครับ เอาซัดนี่แล้วกันนะครับ 500 ไปเลยครับ 17 กล่องนะครับจัดไปครับผม เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะครับ ผมจัดไปนะครับผม 17 กล่องนะครับ พอแล้วนะครับ ไม่เอาเยอะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะออกให้ผมหรือเปล่านะครับ จะอยู่ในขี้กันกลัวเนาะนะครับ skin ก่อนของในเข้มกากาอยู่ในขี้กันกลัวทั้งหมดเลยนะครับ เป็นกล่องสุ่มนะครับ มาครับ เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันนะ2 6เปิดทีละ2กล่องไปก่อนได้2โทเค็นมานะครับ ไม่เป็นไรครับ เปิด5กล่องไปเลย โอ้โทเค็นรัวๆเลยนะครับ รอบนี้โทเค็นมารัวๆเลย ไปก่อนครับอีก5กล่องครับ โอ้รัวๆจริงๆเลยนะครับโทเค็นเนี่ย อยากที่เห็นเลยนะครับว่าโทเค็นมารัวๆเลยนะครับ5กล่องสุดท้ายครับ โอ้โหตอนนี้ผมมีโทเค็นอยู่ที่26โทเค็นแล้วนะครับ มี26โทเค็นนะครับผมเราสามารถแลกอะไรได้บ้างเราก็มาดูได้นะครับ นี่ แต่ละอย่างใช้โทเค็นในการแลกพอสมควรเลยนะ เอาค่านี้ดีกว่าอยากได้ค่านี้ใช้40โทเค็นในการแลกนะครับ skin airboard ใช้20นะครับ อันนี้ใช้40ผมอยากได้ค่าเนี้ย อยากได้เอาค่าแล้วกัน นะครับ เดี๋ยวสุ่มเพิ่มครับ เดี๋ยวสุ่มเพิ่มไปแล้วกันนะครับ นี่ผมจะสุ่มในส่วนอันนี้ อยู่ไหนเนี่ยกล่องสุ่ม skin ปืนแล้วกันนะครับอย่างน้อยมันก็มีลุ้นเนาะ มีลุ้นว่าเราจะได้นะครับ นี่ ไปครับ นี่ ดูก่อนดีกว่านะครับว่าใช้อันไหนคุ้มดี อันนี้801ไป410 diamond ต่อครับ เปิดเลยครับ เฮ้ย โอ้โห skin ปืนมาแล้วนะครับ ได้รับ skin ปืน P90 มาแล้วนะ โอ้โห ดีใจมากครับ ผมไม่คิดเลยนะครับว่ามันจะออกมาให้ผมนะครับ820 diamond นะครับ เพราะว่าผมสุ่ม 410 diamond 2รอบแล้วก็คือ 820 diamond นะครับผมก็ได้รับ skin นี้มาแล้ว คุ้มแล้วนะ นี่แล้วก็จะได้รับโคเคนมาอีกนะครับ นี่ได้โคเคนมาอีกนะครับ นี่โอ้ คุ้มแล้วครับผม คุ้มแล้วครับ สบายใจนะครับผม 820 diamond นะครับผมได้รับโคเคนมาแล้วก็จะได้รับนะครับในส่วน skin ปืนด้วยนะครับ คุ้มจริงๆนะครับ นี่นะครับมาครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ 56 โทเค็นนะครับเอาจริงผมสามารถแลก skin กระค้าได้นะ skin นี้สามารถแลกได้แล้วนะ ใช้ 50 โทเค็นในการแลกนะครับ skin กระค้านะครับถามว่าผมตัดสินใจว่าผมจะไม่แลกนะครับ จะดูค่าไหนดี ค่าเปหนึ่งค่านี้ก็แบบดูดีนะ โอ้ค่านี้รวยเลยนะครับ ค่านี้รวยครับ พร้อมเปย์ครับ ค่านี้ก็ดีนะ นี่โอ้นี่เปหนึ่งเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เอานี้แล้วกันนะครับ 40 โทเค็นนะผม จัดไปครับ นี่ได้ค่ามาแล้วนะครับ คอร์โซนของปล้นโลดนะครับ แล้วก็ตอนนี้เหลือแค่ 16 โทเค็นนะครับ เดี๋ยวผมแลก skin นั่นน้อยไป ไปกับปิด job เลยนะครับ รอบนี้ โอเคครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับ กิจกรรมขอรวมก่อนคอร์โซนนะครับ ปีศาจปฏิบัติการเกาะสวรรค์นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ โอ้โห แล้วก็มีอะไรอีกไหมเนี่ย กิจกรรมมาเยอะมากนะ เพราะนี่เหมือนเป็นโปรเจกต์ใหญ่เลยนะครับผม คือเป็นโปรเจกต์ของคอร์โซนของปล้นโลกนะครับ ครบกันไหมครับ เป็นโปรเจกต์ใหญ่มากๆของ Free Fire เลยนะ ในรอบนี้เลยนะครับ มีอีกไหมแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูก่อนนะว่ามันจะมีกิจกรรมอะไรอีก การโดยรวมนะครับผมกิจกรรมก็ถือว่ามาเยอะอยู่นะ โดยรวมกิจกรรมมาเยอะอยู่เลยนะครับ เกี่ยวกับคอร์โซนของปล้นโลกนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะนะครับผมเกี่ยวกับคอร์โซนของปล้นโลกกิจกรรมใหญ่แบบนี้นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกัน เพราะว่าน่าจะมีมาอีกเรื่อยๆนะครับ กิจกรรมของ Free Fire นะครับแต่ก่อนที่เราจะจากไปนะครับ ผมขอมาฝากกิจกรรมสุดท้ายแล้วนะครับ คือกิจกรรมของคอลเลคชันนะครับผมนี่ครับคอลเลคชันคอลเลคชันของปล้นโลกนะครับ เป็นเจ้าของได้แล้วนะครับผมในราคานะครับผมนี่ครับ นี่ครับก็จะมี item เกี่ยวกับคอร์โซของโปโลมาขายนะครับมาขายครับ ในราคาพิเศษนะครับนะครับในราคาพิเศษเลยนะครับ นี่ครับก็จะมีเซตคอร์โซของโปโลนะครับเซตนี้มาขายนะครับ เซตนี้มาขายด้วยนะครับเป็นเซตของผู้หญิงนะครับผมแล้วก็จะมีนะครับผมในส่วนของอันนี้ด้วยนะครับเซตนี้ด้วยนี่ นะครับ999 diamond เท่านั้นนะครับผมน่าจะคุณเซตเลยจะอยู่ที่999 diamond นะครับ รวมไปถึงนะครับผมจะมีนะครับผมในส่วนของ skin ice wall มาขายด้วยนะครับนี่ครับ skin ice wall นะครับผมนำมาขายในราคา499 diamond นะครับผมเป็น skin ice wall ของคอร์โซของโปโลโดยเฉพาะเลยนะครับ แล้วก็จะมีนะครับผมนี่ครับมีเป็น skin ปืนนะครับผมของคอร์โซของโปโลด้วยนะ นี่ครับมี skin ปืนนะครับผมกับว่า skin ปืนอันนี้นะครับผมไม่ใช่นำมาขายในแบบเป็น diamond เนาะก็จะนำมาในรูปแบบของกิจกรรมนะครับผมให้เราสามารถที่จะ เข้ามานะครับผมทำการหมุนนะครับผมเพื่อรับสิทธิ์ลดราคาได้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะลดได้กี่เปอร์เซ็นต์ ผมลดได้ 77% นะครับ อ๋อนี่นะครับลด 77% นะครับคือเขาให้เราเข้ามาสุ่มนี่แหละ นะครับเป็นให้เราสุ่มก่อนนี่แหละครับนี่ครับสุ่มก่อน1รอบนะครับผมเสีย29 diamond แล้วรอบแรกเสีย29 diamond นะครับผมแล้วน่าจะเสียมากขึ้นเรื่อยๆด้วย นะครับน่าจะเสียมากขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่ครับเดี๋ยวเราจะสุ่มไปดู29 diamond ไปก่อนแล้วกันนะครับ นี่ครับ นะครับรอบที่2นะครับ69 diamond นะครับคือจะเสียมากขึ้นเรื่อยๆนะแต่ว่ามันจะมีการันตีนะครับ นะครับรอบที่3นะครับ99 diamond นะผม ได้ skin โล่มซูชิมานะครับรอบที่499 diamond ครับ แต่เราสามารถใช้ส่วนลดได้ นะครับรอบที่5นะครับผมอยู่ที่399 diamond นะครับคือถ้าเราอยากใช้ส่วนลดเราสามารถใช้ส่วนลดได้นะครับมันเป็นของ skin ปืนคอร์โซของโปโลเลยนะครับผมเป็นแบบ limited edition แน่นอนนะครับไปต่อครับ รอบที่5นะครับ ได้ skin กอศพมานะครับถ้าเราใช้ส่วนลดนะครับผมราคาจะเสียแค่กึ่งหนึ่งนะเห็นไหมครับเขาจะเสียราคาแค่กึ่งหนึ่งเท่านั้นนะครับ ถือว่าคุ้มนะถ้าเราจะใช้สุ่มจริงๆคือคุ้มมากเลยนะครับนี่ครับจาก599เหลือแค่137 diamond นะครับถือว่าคุ้มมากๆนะครับผมถ้าเราอยากใช้สุ่มเนาะเดี๋ยวผมไปต่อแล้วกันนะครับ599ไป มาดูกันครับ นะครับ2รอบสุดท้ายนะครับ ไปครับ2รอบสุดท้ายครับก็ใช้ส่วนลดไปเลยนะครับ2รอบสุดท้าย เราสามารถใช้ส่วนลดได้นะ นี่แล้วก็รอบสุดท้ายครับเหลือแค่298 diamond เอง นะครับจัดไปครับ ปิด job ครับผมนี่ได้ skin มาแล้วครับผม Woodpecker มาครับ คือของมันก็มีอะครับนะจำไว้เลยนะครับของมันก็มีครับนี่ได้มาแล้วนะครับ Woodpecker Red Lobster นะครับใช่ไหมหมดไปเยอะอยู่นะเราสามารถดูได้เลยนะครับว่าผมหมดไปกี่ diamond ในรอบนี้นะครับก็ถือว่าผมหมดเยอะนะ หมดเยอะอยู่นะครับกิจกรรมนี้นะครับผมว่ากิจกรรมนี้ค่าน่าจะหมดไม่เกิน 2,000 diamond นะเพราะว่าผมมีส่วนลด 77% ด้วยนะครับเดี๋ยวมาคำนวณดูคร่าวๆนะครับ นี่ครับผมกำลังคำนวณดูอยู่นะครับน่าจะหมดไม่เกิน 2,000 นะครับไม่เกิน 2,000 แน่นอนเพราะเรามีส่วนลดอยู่ แต่ถ้าเราไม่ใช้ส่วนลดนะครับผมว่าผมหมดเกิน 2,000 แน่นอน แต่พอเรามีส่วนลดนะครับผมก็จะช่วยประหยัด diamond เราไปได้แบบเยอะพอสมควรเลยนะครับไม่คือ 2,000 นะครับอยู่ที่ประมาณนะครับ 1,921 diamond นะครับที่ผมหมดจากกิจกรรมนี้ไป 1,921 diamond นะครับก็ถือว่าคุ้มนะได้รับ skin Woodpecker มานะครับนี่ ก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับผมก็เป็นกิจกรรมสุดท้ายแล้วนะครับคือกิจกรรมของคอลเลคชันนะครับคอลเลคชันของปล้นโลกนะครับผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็จะมีในส่วนของ skin ปืนที่นำกลับมาขายอีกรอบหนึ่งนะครับ skin ice wall นะครับ skin แฟชั่นคอลเลคชันของปล้นโลกนะครับผมที่นำกลับมาขายแล้วก็พวกนี้ด้วยนี่ นะครับเห็นไหมก็ถือว่าคุ้มอยู่นะก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม3กิจกรรมนะครับผมในคลิปนี้ที่ผมได้มาฝากนะฝากไว้3กิจกรรมด้วยกันเลย โอเคครับผมก็ไปว่าครับเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วยใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ